ของภาษีทรัมป์ที่ว่าจอย
อ๋อครับ อ่าครับ โอเค ครับก็ ต่อข้อกังวลนะครับของของทุกท่านในเรื่องของสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา จะส่งผลกระทบกับการเจรจา ยู เอส Reciprocal Tariff ของสหรัฐอเมริกาโดยประธานาธิบดีทรัมป์หรือไม่นะครับก็ต้องเรียนว่าเมื่อวานนี้ กับวันนี้ทั้งสองวันเนี่ยท่านนายกท่านก็ได้ไล่เลียงเหตุการณ์ทั้งหมดให้ทราบแล้วนะครับก็ขอเรียนว่า ประเทศสหรัฐอเมริกาประเทศมาเลเซียซึ่งถือว่าเป็นผู้สังเกตการณ์นะครับแล้วก็เป็นสักขีพยานในการทำ ปฏิญญาที่จะนำไปสู่สันติภาพระหว่างไทยกับกัมพูชาเนี่ยเขาก็มีความไม่สบายใจ นะครับก็ไล่เรียงสถานการณ์ก็คือทาง ยู เอส ที อาร์ เนี่ยเขาก็ได้มีหนังสือมานะครับว่าอยากจะขอให้ระงับ การพูดคุยกันเรื่องนี้ไว้ก่อนจนกว่าสถานการณ์จะดีขึ้นแต่หลังจากนั้นนะครับท่านนายกรัฐมนตรี นะครับก็ได้มีการพูดคุยกับท่าน ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ โดยท่านนายกเนี่ยก็ได้ให้เหตุผลว่า ผู้ที่ผิดกับปฏิญญาฉบับนั้นเนี่ยไม่ใช่ฝั่งไทย แต่เป็นกัมพูชาที่ละเมิดก่อนโดยการมาวางทุ่นระเบิดใหม่ นะครับซึ่งผิดเงื่อนไขในการปฏิบัติตามแผนสันติภาพในข้อสองนะครับคือนอกจากจะต้องมีการเก็บกู้ทุ่นระเบิดร่วมกันแล้วเนี่ยเขาไม่ทำ คือเขายังไม่ได้ให้ความร่วมมือครบในทุกจุดที่จะต้องมีการเก็บกู้ทุ่นระเบิดแต่กลับไปวางระเบิดใหม่ด้วยนะครับซึ่งประเทศไทยเนี่ยยอมไม่ได้นะครับแต่ สุดท้ายนะครับประเทศไทยเนี่ยก็จะเดินแนวทางด้วยสันติวิธี พีซแพนเนี้ยนะครับจะสามารถเดินต่อได้ก็ต่อเมื่อ กัมพูชาเนี่ยจะต้องแสดงความจริงใจ อย่างเช่นการหาคนออกมารับผิด การขอโทษกับญาติผู้เสียหายการขอโทษกับคนไทยอย่างจริงใจ และการที่จะต้องมีมาตรการ มาป้องกันไม่ให้เกิดสถานการณ์เช่นนี้อีกในอนาคต ไม่ว่าจะเป็นการให้ความร่วมมือในเรื่องของการเก็บกู้ทุ่นระเบิด นะครับการเก็บกู้ทุ่นระเบิดในฝั่งกัมพูชาออกไปอย่างนี้เป็นต้น นะครับเมื่อท่านประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ฟังจากท่านนายกก็เข้าใจนะครับเข้าใจ เมื่อวะเมื่อเช้าเมื่อคืนนี้นะครับท่านนายกก็ได้โพสต์ขึ้นมาอีกบอกว่า ทางนายกรัฐมนตรีมาเลเซีย อันวาอิบราฮิมก็ได้พูดคุยกับท่านประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกา และก็ได้ยืนยันถึงความเข้าใจนี้ แล้วก็ยืนยันว่าในเรื่องส่วนของภาษี ก็ยังมีการเดินหน้าเจรจากันต่อไปแยกออกจากเรื่องของการจัดการชายแดน นะครับสำหรับประเทศไทยนะครับยืนยันนะครับว่าท่านนายกรัฐมนตรี ท่านรัฐมนตรีทุกท่านที่มีส่วนเกี่ยวข้อง มีความต้องการที่จะดำเนินการต่างๆเนี่ยเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติ อธิปไตยของแผ่นดินไทย นะครับและผลประโยชน์ของชาติไทยโดยรวมเป็นหลักนะครับหากแต่เวลาที่เกิดสถานการณ์ขึ้นเนี่ย เวลาที่มาเนี่ยต่างกรรมต่างวาระนะครับท่านนายกก็พยายามแก้ปัญหาให้ดีที่สุดโดยที่เราก็มีแผนในการดำเนินการอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าบางบางเหตุการณ์เนี่ยมันอาจจะเกิดขึ้น ทันทีทันใดนะครับท่านนายกก็จะพยายามแก้ไขสถานการณ์ซึ่งมาถึงวันนี้ผมคิดว่าเราได้เห็นภาพของท่านผู้นำที่เป็นสักขีพยานอย่างเช่น ท่านประธานาธิบดีทรัมป์อย่างเช่นท่านอันวาอิบราฮิมของมาเลเซียก็น่าจะได้ความกระจ่างชัดแล้วในเรื่องของการเดินหน้าดำเนินการต่อของฝั่งไทยนะครับ
จากที่ถูกโจมตีแหละครับว่าการพูดของของผู้นำของนายกอะครับเป็นการพูดไปท้าทายสหรัฐตรงนี้นะฮะ
วันนี้ วันนี้ สิ่งที่ สหรัฐอเมริกาหรือแม้แต่เสียงที่มาจากทางฝั่งมาเลเซีย นะครับพูดออกมาก็คงชัดแล้วนะครับว่ามันไม่ได้เป็นสาระสำคัญเพราะท่านนายกเนี่ยคืออย่างที่เรียนครับท่านนายกเนี่ยส่วนมากเนี่ยจะตอบคำถามตาม คำถามของนักข่าว วันนั้นเนี่ยสื่อมวลชนมีถามท่านนายกถามว่าถ้าเกิดเขาใช้กดดันล่ะนะครับท่านนายกก็ตอนแรกท่านนายกก็บอกไปแล้วว่าแยกกันไม่เกี่ยวกันแล้วเขาก็บอกถ้าเกิดว่าเขาจะไม่ซื้อของไม่อะไรล่ะ ท่านนายกก็พูดไป ตามหลักเหตุผลนะครับท่านนายกก็พูดไปตามหลักเหตุผลว่าเราก็จำเป็นจะต้องมีตลาดใหม่ๆเพิ่มซึ่ง ทางกระทรวงพาณิชย์ก็ออกมายืนยันนะครับว่าการค้าขายกับประเทศสหรัฐอเมริกามีความจำเป็นในขณะเดียวกันเราก็ต้องหาทางเลือกอื่นๆเพิ่มเติมด้วยเพื่อเป็นการขยายตลาดการส่งออกให้กับคนไทยครับ นะครับโอเค
ที่นะคะอย่างที่บอกว่าขอให้กัมพูชาขอโทษขอโทษไทยมีกำหนดไหมคะว่าต้องภายในเมื่อไหร่เพื่อที่จะได้ให้มีความชัดเจน
ไม่มีกำหนดครับทุกเรื่องทุกเรื่องในการดำเนินการเนี่ยจนกว่าเขาจะทำหมายความว่าสิ่งที่เราจะทำต่อเขาด้วยนะครับเราก็ไม่ได้มีกำหนดเวลานะครับซึ่งพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ทาง กลาโหมนะครับเขาก็จะ นำเสนอแผนใหม่นะครับก็คือเป็น เป็นแผนดำเนินการ ใน เรื่องของชายแดนไทยกัมพูชาประมาณหกแผนนะครับก็จะมีรายละเอียดในแต่ละเรื่องว่าจะมีการดำเนินการที่แตกต่างจากสี่เรื่องเดิมอย่างไรครับก็จะอยู่ในวันพรุ่งนี้ครับ
แล้วทางฝั่งไทยเองอะค่ะจะมีการตอบโต้อะไรกับการที่ออก fake news ของทางฝั่งกัมพูชาบ้าง
ก็เราก็มีหน้าที่นะครับคืออันดับแรก เรามีหน้าที่นำเสนอข้อเท็จจริงในฝั่งของเรา หากเขานำเสนอข่าวที่เป็นเท็จเราก็มีหน้าที่ ทำความกระจ่างให้มันเกิดขึ้น คือเราไม่รู้หรอกครับว่าเขาจะปล่อย fake news อะไรมา แล้วเราก็ไม่รู้ว่าเราจะไปกัน fake news เขาได้อย่างไร แต่สิ่งที่เราทำได้ก็คือทันทีที่มี fake news เราก็ต้องโต้ตอบให้เร็วที่สุด แต่สิ่งที่มันจะทำได้ดำเนินการได้เพื่อเป็นภูมิคุ้มกันที่ดีที่สุดก็คือกระทรวงต่างประเทศตอนนี้ก็กำลังเดินหน้าทำความเข้าใจกับนานาประเทศนะครับ ซึ่งอย่างที่เราได้เห็นนะครับแผนของกระทรวงต่างประเทศที่ได้แจ้งให้ทราบเมื่อ สองสาม วันที่ผ่านมาเนี่ยตอนนี้ประเทศสมาชิกอาเซียนเนี่ยก็รับทราบเรื่องเหล่านี้หมดแล้ว หรือแม้แต่กรรมการ เอ โอ ที ก็ออกมายืนยันชัดเจนแล้วว่าระเบิดเป็นระเบิดใหม่ หรือแม้แต่กระทั่งสำนักข่าวของมาเลเซียที่ลงข่าวผิดก็ยังออกมาขอโทษที่ลงข่าวผิด นี่คือการทำงานที่ผมคิดว่าเป็นการทำงานที่รวดเร็วของฝั่งของฝั่งไทยครับ โอเค
ไทยไทยมองว่าตรงนี้มันมันเสียหายไหมครับ จะเรียกร้องอะไรไปกับประชาคมโลกไหมที่มาเลเซียออกข่าวผิดออกไปออกข่าวกลับไปกลับมา
อ๋อคือสำหรับสำหรับส่วนไหนที่มีการออกข่าวผิดพลาดคลาดเคลื่อนนะครับ เราก็ต้องให้เขาออกมาแถลงการนะครับ แสดงความรับผิดชอบนะครับ ในในภาพของสื่อมวลชนเนี่ย การแถลงการแสดงความรับผิดชอบก็คงต้องออกมาแถลงขอโทษ แล้วก็แก้ข่าวใหม่นะครับ ให้ถูกต้อง แล้วเราก็ยังหวังนะครับ หวังว่าสื่อต่างๆเนี่ยจะนำเสนอข้อมูลที่ครบถ้วนถูกต้องนะครับ แล้วก็ต้องขอฝากด้วยครับว่าประเด็นในเรื่องของการนำเสนออย่างเช่น อย่างเมื่อวานเนี้ย อย่างเมื่อวานเนี้ยที่เราเห็นข่าวว่าเขียนว่า ยู เอส เนี่ยระงับภาษี แต่ในความเป็นจริงเนี่ยถ้าอ่านทั้งพารากราฟเราก็จะเห็นว่าท่านหลังหลังจากนั้นเนี่ยท่านนายกก็ได้มีการพูดคุยกับประธานาธิบดีทรัมป์และก็ได้มีความเข้าใจตรงกันแล้วนะครับ ก็อยากจะให้การนำเสนอเนี่ยไปในทิศทางที่ครบถ้วนด้วยนะครับครับ
เอาเอาเรื่องพรุ่งนี้ที่จะมีแถลงข่าวที่ทำเนียบอะครับแถลงเรื่องอะไรบ้าง
ครับ ในวันพรุ่งนี้นะครับ เวลา สิบสี่นาฬิกานะครับ ก็จะมีการแถลงแผนแนวทางการดำเนินการนะครับ เกี่ยวกับสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชานะครับ โดยรัฐบาลนะครับ ซึ่งก็จะเป็นโฆษกรัฐบาล แล้วก็โฆษกกลาโหม โฆษกทุกเหล่าทัพนะครับ ก็จะมาแถลงนะครับ โฆษกกระทรวงการต่างประเทศนะครับ ก็จะมาแถลงถึงแนวทางในการดำเนินการของกระทรวงการต่างประเทศ แล้วก็จะมีทางฝั่งของกระทรวงพาณิชย์นะครับ เข้าใจว่าจะเป็นอธิบดีกรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศ ที่จะมาแถลงถึงแนวทางในการดำเนินการเกี่ยวกับภาษีระหว่างไทยกับสหรัฐอเมริกา ในวันพรุ่งนี้บ่ายสองที่สันติไมตรีนะครับ ฝั่งในนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เขาจะไม่ว่าเราใช่ไหมที่เรายังทำเพจไม่เสร็จอ่ะ ไอ้ไอ้ไอ้ที่บอกว่าจะแถลงข่าว